มาแล้ว ชุบโอ้ โอ้ สวัสดีครับ นางรองพอได้เลี่ยมพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ด ซึ่งเราจะย้ายหมายมามาดักในห้วยครับพี่น้อง หลังจากที่เราไปใส่ในนามาหลายคลิปแล้วครับ วันนี้พาพี่น้องมาเยือนห้วยจักทีครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้จะได้ปลาไหมแล้ว วันนี้ผมโทนสายเสียบไม่ได้ใส่เหยื่อลูกฮวกนะครับพี่น้อง แต่ว่า เป็นเหยื่ออะไรนั่น เดี๋ยวเราติดตามไปรับชมเลยครับผม ไปกันเลยครับ สภาพหมายครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นบุ่งนะครับผม ภาษานางรองเรียกว่าบุ่ง หรือว่าหนองนั่นแหละครับ เป็นเขตต่อระหว่างลำห้วยกับนาครับผม นี่แหละครับสภาพหมาย มาแล้วครับ มืดตึ๊บมาอีกแล้วครับผม กลัวที่สุดเลยครับวันนี้ เพราะว่าเราไม่มีกระท่อมครับ แล้ว ผมก็ไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วยครับวันนี้เอาเปมาครับผม ตายแล้ว ถ้าตกมาก็ลำบากเลยแล้วครับผมวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ลูกเหยื่อของเราครับ เป็นลูกปลาหมอครับผม หรือว่าปลาเข็งนั่นแหละครับ เสียว่าให้มาครับผม แต่ว่าตัวมันก็ยังเล็กอยู่ครับ มันก็จะได้ขนาดอยู่บางตัวครับผม แต่ว่าก็ต้องลองครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม วิธีเกี่ยวเหยื่อปลาหมอครับผม ผมจะไม่เกี่ยวตัด ตามเกล็ดไปอย่างนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่า เวลาที่เกล็ดเขารุดลูกเหยื่อเราจะบอบครับ วิธีของผมผมจะตัดเกี่ยวตามลายเกล็ดย้อนมาครับ จากด้านหลังครับผม นี่ครับ ผมจะเกี่ยวลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สำหรับหมายนี่ผมว่าสวยนะพี่น้อง แต่ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าจะมีปลาขึ้นมากินไหม มันกึ่งห้วยกึ่งนาครับ ที่ผมคิดอย่างนี้ก็เพราะว่า คิดว่าปลาจะขึ้นจากห้วย มาหากินอยู่เลาะบุ่งเลาะนาครับผม เสียอย่างเดียวพี่น้อง ลูกเหยื่อตัวเล็กไปนิดนึงครับ ปลาหมอมันตัวน้อยครับ กลัวมันจะทน ขอเราไม่ได้ครับผม นี่ก็เป็นตัวห้วยของลำนางรองจริงๆครับพี่น้อง ก็ไม่ใหญ่มากครับ ตัวห้วยเล็กๆครับผม แต่น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ นั่นแหละครับ มันจะมีช่อง ด้านนั่นครับ ที่ไหลเข้าไปบุ่งที่เรา ดักมาเมื่อกี้ครับผมนั่น นี่ผมก็คงต้องขออนุญาตพี่น้องใส่ก่อนแหละครับเดี๋ยวค่อยมายามด้วยกันเนาะ ว่าเราจะมีแต้มมีตัวไหมวันนี้ กับเหยื่อลูกปลาหมอครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ตรงนี้น่ามีตัวครับพี่น้อง มันจะเป็น ชายพุ่มไม้ครับ แล้วปลามันจะเข้ามาหากินใต้พุ่มไม้ครับ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันครับผม มาแล้วครับพี่น้อง ปลาลำพองแต้มแรกครับผม กับเขาครับ อย่าลุดนะ แต่ไม่ใหญ่ครับตัวน้อยๆครับผม นี่ครับ เอาก่อนครับกับเขายังไม่ได้มีเลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วเดินดูมาไม่ติดจักตัวพี่น้องโอ้ ติดตัวหนึ่งครับ ติดปลาลำพองหน่อย ไม่มีกับเข่าเลยวะนี่เดี๋ยวเก็บพักก่อนครับ อันนี้เขาเรียกพักกระตูวาครับ โอ้ย ก็เหมือนที่ผมแจ้งพี่น้องแหละครับ ช่วงนี้มันกินลูกฮวกครับ ส่วนมาก แต่ถ้าเป็นเหยื่ออย่างอื่นก็ เหมือนที่ผมลองให้พี่น้องดูนี่แหละครับ ไม่กินเลยครับผม เหยื่อก็หมดแล้วครับนี่ ก็คงไม่ได้พาพี่น้องไปยามเบ็ดหรอกครับ คงจะกู้เช้าเลยทีเดียวครับผม ไม่มีเหยื่อไปครับอันนี้เหลือเราก็จะปล่อยมันแล้วครับ วันนี้ผมก็จะพักอยู่นี่แหละพี่น้อง ผูกเปนอนอยู่กับทุ่งนานี่แหละครับ เสียงลมก็แรงพี่น้องต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกินข้าวแล้วครับ โอ้ มียอดกฐินเด้นี่จะเก็บยอดกฐินก่อนพี่น้อง ไม่มีกับข้าวครับวันนี้ไม่ได้ปลาเลย กินข้าวก็น้ำพริกจิ้มผักนี่แหละวันนี้ครับ มาครับพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ ไม่มีอะไรกินดอกวันนี้ <laughs> กินข้าวกับน้ำพริกครับ โอ้ยปลาก็ไม่ได้จากตัว เดี๋ยวเขาให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนพี่น้อง อาเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลานเด้อ วันนี้มานอนทุ่งนอนท่าก็ให้ แคล้วคลาดปลอดภัย หากินก็ขอให้มันหมานเอ้านี่ กินตรงนี้เด้อ ข้าวกับน้ำพริกนี่แหละวันนี้ไม่ได้ปลาดอก มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม อยู่ตรงขนาดกินข้าวก็น้ำพริกก็ยังอร่อยนะพี่น้อง นั่น ลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง จะต้องรีบกินแล้วครับผม อืม อร่อยคือเก่าพี่น้อง โอ้ จักทำไมวันนี้มันสะบุกสะบูดหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย ปลาก็ไม่ติด ฝนก็ตกอีกครับ หาบ่อนอยู่แทบไม่มีเลยวันนี้ โอ้ย เขาก็ยังกินไม่ทันอิ่มฝนมาก่อนพี่น้องต้องรีบเก็บ มากางอันนี้ก่อนครับที่พัก เดี๋ยวไม่มีที่นอนครับผม ปลามันน่าจะลู่ฝนแล้ววะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไม่กินวันนี้วันหลังผมต้องเอาลูกฮวกมาแก้มือแล้วครับผมไม่ยอมดอกเดี๋ยวยังไงเราไปลุ้นกันรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับรอบแล้วกู้ครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอตัวก่อนละครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องไปกู้เบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ว่าวันนี้เราจะสามารถรอดแห้วได้ไหมครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ คันแรกครับ หมุนป่าจากนิดพี่น้อง ป่ายุขาอ้าว ยา คันแรกก็รอดแห้วแล้วพี่น้อง นู่นครับ อีกดครับผม มาแล้ว มาแล้วครับตัวแรกครับผม เป็นเอกกดครับผม หลอดแหวแล้วครับ ไปรุ่นคันต่อไปกันครับผม เก็บมาได้สองคันครับพี่น้อง คันที่สามมีอาการครับ คันที่เปียกๆอยู่ไหมเนาะ โอ้โอ้พี่น้องนู่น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 โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเดี๋ยวไปรุ่นไส้ครับ ว่าจะตัวใหญ่ไหมครับผม นู่นครับดึงคันดึงดึงดึงอยู่นู่นครับ โอ้ขาวจุนปูน ขาวจุนปูนไส้ไม่ใหญ่ มา พอได้ผสมพอได้หลอดเหี้ยว โอ้นี่ก็คันที่ผมว่านามีตัวครับพี่น้อง โอ้มันเอาเหยื่อผมไปกินแล้ว ต้องได้มาแก้มือครับ เดี๋ยวผมเอา ลูกหวกมาแก้มืออีกรอบหนึ่งครับผม แต่ถ้ามีลูกปลาหมอใหญ่ๆก็จะเอาลูกปลาหมอแหละครับ โอ้ย ไม่กินเลยวันนี้ครับ นี่ขนาดผมใส่กึ่งห้วยกึ่งนาด้วยนะครับพี่น้อง เผื่อว่ารุดจากในห้วยจะกินในนา ในนาก็ไม่กินในห้วยก็ไม่กินครับ แต่ก็ยังกู้เบ็ดไม่หมดนะครับ เฮ้ยพี่น้อง ครับนู่นกดคันอู้อู้ อู้พี่น้องอู้ อู้ อู้ กดเหลืองครับพี่น้อง นั่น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  อู้ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว ไม่เฮวแล้วครับเอาแล้ว ดึงแรงๆซะด้วย โอ้ยกดเหลืองใส่สวยครับ ได้พอหมอต้มก็เอาแล้วพี่น้องวันนี้ เหยื่อลูกมัน ตัวน้อยพูดครับ พวกนี้มันกินเหยื่อดิ้นครับ ถ้าตัวน้อยมันดิ้นไม่แรงมันก็ไม่เป็นจุดสนใจของมันนะครับ ถ้าวันไหนเราได้เหยื่อลูกตัวใหญ่ๆมาก็ เดี๋ยวเรามาลองใหม่อีกครับผม อ้าวขันหนาพี่น้อง นะครับ ปลาอะไรเดี๋ยวเราไปรุ่นครับ ชุบโอ้ โอ้ โอ้ยกดพี่น้องไอ้กด กดใส่สวยครับโอ้ โอ้ ชิบ ไอ้กดใส่สวยครับพี่น้อง ว้าว วันนี้ก็ถือซะว่าผมพาพี่น้องมาเที่ยวห้วยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บบรรยากาศห้วยลำนางรองให้พี่น้องได้ชมครับวันนี้ ก็พอมีผลงานครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานให้พี่น้องได้ชมอีกรอบหนึ่งครับผม ได้เวลามาสรุปผลงานให้พี่น้องได้ชมครับผม นี่ครับ ผลงานรอบเช้าครับผม ปลามันก็คงจะกินอยู่พี่น้องแต่ว่ามันไม่มีเหยื่อติดขอเบ็ดเลยครับ ปลาน้อยมันเล่นแต่หัววันเลย ปลาใหญ่ก็เลยขึ้นกินแล้วมันไม่มีเหยื่อกินครับผม เดี๋ยวเราต้องมาแก้มือครับ นี่แหละครับการหาอยู่หากิน วันได้ก็ได้วันไม่ได้ก็กินข้าวกับน้ำพริกไปครับผม
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
วันนี้ก็ถือว่าพอมี ได้ต้มอยู่ครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ สบุกสบูดเลยครับ ฝนทั้งตกปลาทั้งไม่กินกินข้าวกับน้ำพริกอีกครับ โอ้โห รวมมาเลยครับ แต่ยังไงหมายนี่ผมก็ยังถือว่าผมชอบครับหมายสวย ผมอาจจะต้องกลับมาแก้มืออีกรอบหนึ่งครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ